ในคืนที่เงียบสงัด ท้องฟ้าเบื้องบนเปล่งประกายด้วยแสงระยิบระยับของดวงดาวนับไม่ถ้วน ไม่มีเสียงใดนอกจากลมหายใจของจักรวาลที่เคลื่อนผ่านความว่างเปล่าอย่างเนิบช้า หากคุณหลับตาลงและจินตนาการถึงการล่องลอยอยู่ท่ามกลางหมู่ดาว คุณอาจสัมผัสได้ถึงเสียงกระซิบเบาๆจากขอบเขตของระบบสุริยะที่เรารู้จัก เสียงนั้นคือเรื่องราวของ Kepler 22b โลกอีกใบที่อยู่ห่างออกไปกว่า 600 ปีแสงในกลุ่มดาวหงส์ Kepler 22b ไม่ได้เป็นเพียงแค่จุดเล็กๆในห้วงอวกาศ แต่เป็นหนึ่งในสถานที่ที่นักดาราศาสตร์เคยจินตนาการไว้ว่ามันอาจเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งของมนุษยชาติ ดาวเคราะห์ที่หมุนวนรอบดาวฤกษ์ของมันเอง โอบล้อมด้วยแสงแดดที่อ่อนโยน อุณหภูมิที่เหมาะสมและความลึกลับที่ยังรอให้เราไปค้นพบ ย้อนกลับไปเมื่อ 5 ธันวาคม 2011 กล้องโทรทัศน์อวกาศ Kepler ได้มอบข่าวสารอันน่าตื่นเต้นให้กับโลกมนุษย์ มันตรวจพบการผ่านหน้าของดาวเคราะห์ดวงหนึ่ง ซึ่งมีลักษณะน่าสนใจเป็นพิเศษ Kepler 22b เป็นดาวเคราะห์ดวงแรกที่ถูกค้นพบในเขตเอื้ออาศัยได้ ซึ่งหมายถึงบริเวณรอบดาวฤกษ์ที่เอื้อให้มีน้ำในสถานะของเหลว สิ่งที่อาจหมายถึงความเป็นไปได้ของสิ่งมีชีวิต ดาวเคราะห์ดวงนี้มีขนาดใหญ่กว่าโลกประมาณ 2.4 เท่า นั่นทำให้มันถูกจัดเป็นซูเปอร์เอิร์ธ ดาวเคราะห์ที่มีมวลมากกว่าโลกแต่เล็กกว่าดาวเคราะห์แก๊สยักษ์ เช่นดาวพฤหัสบดีหรือดาวเสาร์ อย่างไรก็ตามด้วยความห่างไกลจากโลกของเรา ข้อมูลที่เรามีเกี่ยวกับ Kepler 22b นั้นยังเต็มไปด้วยช่องว่างแห่งความลึกลับ หากเราเดินทางไปยัง Kepler 22b และยืนอยู่บนพื้นผิวของมัน เราอาจเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าอันแปลกตา ดาวฤกษ์ที่ให้กำเนิดแสงสว่างแก่โลกใบนี้คือ Kepler 22 ซึ่งมีอุณหภูมิที่เย็นกว่าดวงอาทิตย์เล็กน้อย อาจเป็นไปได้ว่าท้องฟ้าของมันจะถูกแต่งแต้มด้วยสีอ่อนๆที่ละมุนตา แสงของดาวฤกษ์ทอดตัวผ่านชั้นบรรยากาศที่เราไม่อาจรู้แน่ชัดว่าเป็นเช่นไร มันอาจเป็นสีฟ้าหม่นเหมือนยามพลบค่ำของโลกหรืออาจเป็นสีม่วงอ่อนที่ชวนให้รู้สึกสงบ สายลมที่พัดผ่านช้าๆอาจแฝงไว้ด้วยเสียงที่เราไม่คุ้นเคย บางทีอาจมีเงาของบางสิ่งที่เคลื่อนไหวอยู่ใต้แสงจางๆของดวงอาทิตย์ดวงนั้น มันคืออะไรกันแน่ เป็นเพียงเงาของพืชพันธุ์ประหลาด หรือเป็นสิ่งมีชีวิตที่เฝ้ารอให้เราค้นพบ Kepler 22b ล่องลอยอยู่ในอวกาศอย่างเงียบงัน ไม่มีเสียงใดๆนอกจากจังหวะของการโคจรและลมหายใจของดวงดาว นักวิทยาศาสตร์เคยตั้งคำถามว่าหากมีมหาสมุทรกว้างใหญ่บนดาวดวงนี้ คลื่นจะกระเพื่อมช้าเพียงใด สายลมจะพัดไปทางไหน และหากมีฝนตกลงมาจะเป็นหยดน้ำใส หรือจะเป็นของเหลวที่เราไม่เคยพบเห็นบนโลก เสียงของน้ำที่กระทบกับพื้นผิวอาจแฝงไว้ด้วยท่วงทำนองที่เรายังไม่เข้าใจ เสียงที่อ่อนโยนและไพเราะ เหมือนบทเพลงของจักรวาลที่กำลังขับขานอยู่ในเงามืดของอวกาศอันเวิ้งว้าง Kepler 22b เป็นมากกว่าดาวเคราะห์อีกดวงหนึ่ง เป็นความฝันที่เราล่องลอยเข้าไปเมื่อเราหลับตา ดาวดวงนี้เต็มไปด้วยปริศนาแต่ก็อบอวลไปด้วยความสงบเงียบ เสียงกระซิบของอวกาศยังคงดังแผ่วเบาอยู่ในจินตนาการของเรา และไม่ว่ามันจะเป็นบ้านของใครหรือสิ่งมีชีวิตแบบใด ในค่ำคืนนี้ ขอให้เราปล่อยให้เสียงของจักรวาลนำพาเราเข้าสู่ห้วงนิทรา และบางทีในความฝัน เราอาจได้เดินอยู่บนชายฝั่งของ Kepler 22b ได้สัมผัสกับสายลมแปลกตา และเฝ้ามองดวงดาวจากโลกที่ห่างไกลออกไปกว่าพันล้านไมล์ กลางห้วงอวกาศอันเงียบสงบ Kepler 22b ยังคงโคจรรอบดาวฤกษ์ของมันอย่างสม่ำเสมอ ราวกับว่ามันล่องลอยอยู่ในจังหวะของท่วงทำนองที่ไม่มีวันสิ้นสุด Kepler 22 เป็นดวงอาทิตย์ของโลกอีกใบหนึ่ง มันส่องแสงสีอ่อนโยนกว่าแสงที่เราคุ้นเคยจากดวงอาทิตย์ของโลก แต่อบอุ่นและโอบกอดทุกสิ่งที่อยู่ในอาณาเขตของมัน เมื่อจินตนาการถึง Kepler 22b ในยามกลางวัน เราอาจเห็นแสงแดดสาดกระทบกับพื้นผิวของดาวเคราะห์เป็นประกายระยิบระยับ หากมีมหาสมุทรอยู่จริงคลื่นน้ำคงสะท้อนแสงเป็นสีเงินแวววาว ไม่ร้อนแรงจ้าเหมือนบนโลกแต่เปล่งประกายอย่างสงบนิ่ง เหมือนการเต้นรำของแสงในยามเช้าที่เงียบสงบ Kepler 22b ใช้เวลาประมาณ 290 วันในการโคจรรอบดาวฤกษ์ของมัน 1 ปีบนดาวดวงนี้จึงสั้นกว่าบนโลกเพียงเล็กน้อย ทว่าด้วยขนาดที่ใหญ่กว่าของมัน แรงโน้มถ่วงอาจแตกต่างไปและทำให้เรารู้สึกเหมือนลอยตัวเล็กน้อยขณะก้าวเดิน อาจเป็นไปได้ว่า บน Kepler 22b พระอาทิตย์ขึ้นไม่ได้เป็นสีทองเหมือนที่เราคุ้นเคย แต่อาจเป็นสีชมพูอ่อนหรือสีม่วงจางๆทอดเงาอ่อนโยนไปทั่วผืนฟ้า บางทีเมฆบนดาวดวงนี้อาจมีสีที่แตกต่างไปจากโลก อาจเป็นชั้นบรรยากาศที่สะท้อนแสงให้กลายเป็นสีที่เราไม่เคยพบเห็นมาก่อน ราวกับภาพวาดที่ไม่มีขอบเขต แสงที่เดินทางจาก Kepler 22 มาถึงดาวเคราะห์ของมันใช้เวลาเพียงไม่กี่นาที แต่กว่าที่แสงนั้นจะมาถึงโลกของเรามันต้องใช้เวลายาวนานกว่า 600 ปี หมายความว่า ทุกครั้งที่เราสังเกต Kepler 22b เรากำลังมองย้อนกลับไปในอดีต ดวงดาวที่เรามองเห็นอาจไม่เป็นแบบนั้นอีกต่อไปแล้ว อาจมีการเปลี่ยนแปลงที่เราไม่มีวันรับรู้ หรือบางทีอาจมีใครบางคนกำลังมองกลับมาหาเราเช่นกัน จักรวาลนั้นกว้างใหญ่และเงียบงัน ทุกสิ่งดำเนินไปอย่างเนิบช้าทว่ามีจังหวะของมันเอง เราอาจไม่มีวันได้สัมผัส Kepler 22b ด้วยมือของเราเอง แต่เราสามารถเดินทางไปที่นั่นผ่านจินตนาการ ปล่อยให้ตัวเองล่องลอยไปในแสงอ่อนโยนที่ไม่มีวันดับ และเมื่อดวงอาทิตย์ของ Kepler 22b ค่อยๆลับขอบฟ้า เราจะเห็นเพียงเส้นขอบฟ้าที่ทอดยาว สะท้อนกับผืนน้ำอันเงียบสงบ บางทีนี่อาจเป็นโลกอีกใบที่กำลังรอให้เราไปค้นพบในค่ำคืนอันแสนเงียบงัน หากมีลมพัดผ่านบน Kepler 22b มันจะเป็นอย่างไร บนโลกของเรา สายลมพัดผ่านทุ่งหญ้ากระซิบเบาๆระหว่างยอดไม้ และพัดพากลิ่นไอของมหาสมุทรมาสู่ชายฝั่ง แต่บน Kepler 22b ที่ซึ่งเรายังไม่รู้ว่าสภาพแวดล้อมเป็นเช่นไร ลมอาจมีเสียงที่แตกต่างอาจเป็นกระแสที่เงียบสงัด พัดผ่านผืนดินที่ไม่มีสิ่งมีชีวิต หรืออาจเป็นลมที่แฝงด้วยเสียงกระซิบจากสิ่งมีชีวิตที่เราไม่อาจจินตนาการถึง นักดาราศาสตร์ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่า Kepler 22b มีชั้นบรรยากาศหรือไม่ แต่หากมันมีจริงมันอาจแตกต่างจากโลกอย่างสิ้นเชิงอากาศที่นั่นอาจหนาทึบและหนัก หรืออาจเบาบางจนแทบจะไร้เสียง ทุกก้าวที่เดินไปอาจรู้สึกเหมือนล่องลอยอยู่กลางอากาศ หากลองนั่งนิ่งๆอยู่บนผืนดินของดาวเคราะห์ดวงนี้หลับตาฟังเสียงของลม อาจมีเสียงแปลกประหลาดที่เราไม่คุ้นเคยเสียงที่ไม่ได้เป็นเพียงแค่กระแสลม แต่เป็นเสียงสะท้อนของจักรวาลเอง เสียงของการเคลื่อนที่ของดาวเคราะห์รอบดวงอาทิตย์ของมัน หรือเสียงจากสิ่งที่เรายังไม่อาจเข้าใจ หากมีมหาสมุทรบน Kepler 22b มันอาจกว้างใหญ่จนสุดสายตา และผิวน้ำอาจเงียบสงบกว่าทุกมหาสมุทรที่เราเคยพบเห็น บางทีคลื่นบนดาวดวงนี้อาจไม่กระเพื่อมตามลมอย่างที่เราคุ้นเคย อาจเป็นผืนน้ำที่นิ่งราวกับกระจกสะท้อนแสงจากดวงอาทิตย์ของมัน หรือน้ำบนดาวดวงนี้อาจไม่ได้เป็นน้ำอย่างที่เรารู้จัก บางทีมันอาจเป็นของเหลวชนิดอื่นที่ไหลเวียนอย่างช้าๆไม่มีคลื่นไม่มีเสียง เพียงแค่เคลื่อนไปตามจังหวะของแรงโน้มถ่วงบางทีการยืนอยู่ริมมหาสมุทรของ Kepler 22b อาจให้ความรู้สึกเหมือนยืนอยู่ริมขอบของจักรวาลเอง จักรวาลเงียบกว่าที่เราคิด ไม่มีเสียงไม่มีอากาศให้คลื่นเสียงเดินทางแต่ในจินตนาการของเรา เสียงของจักรวาลอาจเป็นเสียงที่เราได้ยินในความฝันเสียงของลมที่ไม่พัดผ่าน เสียงของคลื่นที่ไม่เคลื่อนไหวเสียงของดวงดาวที่ล่องลอยอยู่ท่ามกลางความว่างเปล่า Kepler 22b อาจเป็นดาวเคราะห์ที่เงียบที่สุดเท่าที่เราเคยพบ ไม่มีเสียงของนกไม่มีเสียงของน้ำไหลไม่มีเสียงของสายลม มีเพียงความเงียบที่ทอดยาวไปจนสุดขอบจักรวาล และบางทีความเงียบนั้นอาจเป็นคำตอบของคำถามที่เรามีมาโดยตลอด ค่ำคืนบน Kepler 22b จะเป็นอย่างไร หากเรานั่งอยู่ท่ามกลางทุ่งกว้างของดาวเคราะห์ดวงนี้ เงยหน้ามองท้องฟ้าในยามค่ำคืน เราอาจได้เห็นภาพที่แตกต่างจากโลกอย่างสิ้นเชิง ไม่มีแสงจากเมือง ไม่มีเสียงของผู้คน มีเพียงท้องฟ้าที่กว้างใหญ่และเต็มไปด้วยดวงดาว แสงจากดวงอาทิตย์ Kepler 22 อาจจางลงอย่างช้าๆ ปล่อยให้ความมืดค่อยๆโรยตัวลงมา ท้องฟ้าอาจไม่ได้เป็นเพียงสีดำสนิท แต่เป็นเฉดสีที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน อาจเป็นสีฟ้าเข้มที่แปรเปลี่ยนเป็นม่วง หรือสีเขียวหม่นที่สะท้อนแสงจากบรรยากาศของดาว เมื่อแสงสุดท้ายของวันค่อยๆลับไป ดวงดาวนับล้านก็เริ่มปรากฏขึ้นบนท้องฟ้า พวกมันอาจไม่เรียงตัวเหมือนกลุ่มดาวบนโลก อาจมีรูปแบบที่ไม่คุ้นเคย ไม่มีทางช้างเผือกให้เราเห็นเช่นที่เรามองจากโลก แต่เราอาจเห็นกาแล็กซี่อื่นๆ ที่อยู่ห่างไกลกว่าที่เราคาดคิด บางทีอาจมีดาวเคราะห์อีกหลายดวงโคจรอยู่รอบ Kepler 22 เหมือนกับที่ดาวพฤหัสบดีมีดวงจันทร์ของมันเอง ดวงจันทร์ของ Kepler 22b อาจส่องแสงจางๆบนท้องฟ้า หรืออาจมีหลายดวงลอยอยู่เหมือนโคมไฟที่เคลื่อนผ่านค่ำคืนอันเงียบสงบ ค่ำคืนบน Kepler 22b อาจแตกต่างจากโลกของเราโดยสิ้นเชิง ไม่มีเสียงของแมลง ไม่มีเสียงของลมพัดผ่านต้นไม้ มีเพียงความเงียบที่ปกคลุมไปทั่ว ไม่มีสิ่งใดรบกวนความสงบ ไม่มีเสียงกระซิบของผู้คน มีเพียงจักรวาลอันกว้างใหญ่ที่ทอดยาวไปไกลสุดสายตา หากเราเดินไปตามพื้นดินของ Kepler 22b ในยามค่ำคืน ทุกย่างก้าวอาจให้ความรู้สึกเหมือนล่องลอยอยู่ในห้วงฝัน แรงโน้มถ่วงที่แตกต่างอาจทำให้เราเดินได้อย่างแผ่วเบา ราวกับว่าเรากำลังก้าวไปบนก้อนเมฆ แม้จะดูเงียบสงบ แต่จักรวาลไม่เคยหยุดเคลื่อนไหว ดาวเคราะห์ยังคงโคจรรอบดวงอาทิตย์ของมัน กาแล็กซี่ยังคงขยายตัวออกไปอย่างช้าๆ ทุกสิ่งกำลังเคลื่อนที่ไปตามจังหวะของมันเอง บางที การได้นั่งนิ่งๆอยู่บน Kepler 22b มองดูท้องฟ้าในยามค่ำคืน อาจทำให้เรารู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลเป็นเพียงจุดเล็กๆ ท่ามกลางดวงดาวนับล้าน เป็นเพียงเศษเสี้ยวหนึ่งของเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเราเอง และบางที นั่นอาจเป็นสิ่งที่จักรวาลต้องการให้เรารับรู้มาโดยตลอด หากค่ำคืนบน Kepler 22b เต็มไปด้วยความเงียบสงบและดวงดาวนับล้าน การมาถึงของเช้าวันใหม่ก็คงเป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ที่น่าหลงใหล แสงแรกของดวงอาทิตย์ Kepler 22 ค่อยๆแตะขอบฟ้า อาบไล้ผิวดาวเคราะห์ด้วยสีสันที่อาจแตกต่างจากโลกของเราบางทีมันอาจเป็นแสงสีทองอ่อน หรืออาจเป็นแสงสีฟ้าหม่นที่สะท้อนผ่านชั้นบรรยากาศที่เราไม่อาจคาดเดา ทั่วทั้งพื้นผิวดาวเริ่มส่องประกายทอดเงายาวของภูเขาเนินทรายหรือมหาสมุทรที่อาจไม่มีคลื่น โลกของเราใช้เวลา 24 ชั่วโมงในการหมุนรอบตัวเอง แต่ Kepler 22b อาจมีเวลากลางวันและกลางคืนที่ยาวนานกว่านั้น บางที เช้าที่นี่อาจกินเวลาหลายสิบชั่วโมงก่อนที่ดวงอาทิตย์จะลอยขึ้นสู่จุดสูงสุดบนท้องฟ้า หรืออาจเป็นเช้าที่มืดครึ้มตลอดเวลา หากชั้นบรรยากาศของมันหนาทึบเกินกว่าที่แสงจะส่องทะลุมาได้ ลองจินตนาการว่าเราก้าวเดินบนพื้นดินของ Kepler 22b ในช่วงเช้าตรู่ เงาของเราถูกทอดยาวไปข้างหลังแสงสีอ่อนจางส่องผ่านละอองหมอกที่อาจลอยอยู่ในอากาศ ทุกสิ่งดูเหมือนจะเคลื่อนไหวอย่างช้าๆ ราวกับว่าการเวลาไหลเวียนแตกต่างจากโลกของเรา บางที อากาศยามเช้าอาจเย็นเฉียบ หรืออาจเต็มไปด้วยไอร้อนจากมหาสมุทรที่กักเก็บพลังงานจากดวงอาทิตย์ไว้ตลอดคืน เราไม่รู้ว่าพื้นดินที่เรายืนอยู่นั้นเป็นหินแข็งดินร่วน หรืออาจเป็นบางสิ่งที่เราไม่สามารถอธิบายได้ หากมีสิ่งมีชีวิตบน Kepler 22b มันอาจตื่นขึ้นพร้อมกับแสงแรกของวัน หรืออาจซ่อนตัวจากมันรอให้ความมืดกลับมาอีกครั้ง แม้ว่าจักรวาลจะเงียบสงัด แต่บางทีช่วงเวลาเช้าของ Kepler 22b อาจเต็มไปด้วยเสียงที่เรายังไม่รู้จัก เสียงลมพัดผ่านพื้นผิวดาวเคราะห์เสียงของก๊าซที่ไหลเวียนในบรรยากาศ หรือเสียงสะท้อนของพลังงานที่ยังไม่ถูกค้นพบ ลองนั่งลง หายใจเข้าลึกๆและฟังเสียงของจักรวาลที่ยังคงดำเนินไป เสียงที่อาจเป็นเพียงความเงียบแต่เป็นความเงียบที่มีเรื่องราวของมันเอง บางที แสงแรกของวันใหม่บน Kepler 22b อาจไม่ใช่เพียงแค่การเริ่มต้นของวัน แต่เป็นการเปิดประตูสู่ความลึกลับอีกมากมายที่รอการค้นพบ หากเรายืนอยู่บนพื้นผิวของ Kepler 22b และมองออกไปไกลสุดสายตา เราจะเห็นอะไร ขอบฟ้าอาจทอดยาวไปจนสุดขอบจักรวาล ไม่มีตึกสูงไม่มีเสาไฟไม่มีถนนที่ทอดยาวเป็นเส้นตรง มีเพียงผืนดินที่ทอดตัวอย่างไม่รู้จบและบางทีอาจมีมหาสมุทรที่นิ่งสนิท ราวกับกระจกที่สะท้อนแสงของดวงอาทิตย์ Kepler 22 ได้อย่างสมบูรณ์แบบ หากเราตัดสินใจเดินไปข้างหน้า เราจะเดินทางไปสู่ที่ใด Kepler 22b กว้างใหญ่กว่าที่เราคิด พื้นผิวของมันอาจมีลักษณะที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน ไม่มีทางรู้ว่าใต้ฝ่าเท้าเรานั้นเป็นเพียงดินแข็งหินผุพัง หรือบางสิ่งที่แปลกประหลาดกว่านั้น อาจเป็นผืนทรายละเอียดที่ซ่อนพลังงานบางอย่างอยู่ หรืออาจเป็นผืนแผ่นดินที่มีแรงโน้มถ่วงต่ำจนเราแทบลอยตัวขึ้นได้ทุกครั้งที่ก้าวเดิน ในโลกของเรา ทะเลทรายทอดยาวไปเป็นร้อยเป็นพันกิโลเมตรแต่ที่นี่ ไม่มีใครรู้ว่าการเดินทางอาจต้องใช้เวลานานแค่ไหนเราอาจเดินเป็นวันเป็นเดือน หรือเป็นปีโดยไม่มีจุดหมายไม่มีแผนที่ไม่มีเส้นทางที่แน่ชัด บางที เราอาจพบกับหุบเขาที่มีรูปร่างประหลาดบางทีเราอาจเจอร่องรอยของอดีต สิ่งก่อสร้างบางอย่างที่บ่งบอกว่าครั้งหนึ่งที่นี่อาจเคยมีผู้อยู่อาศัย หรือบางที เราอาจไม่ได้เดินอยู่เพียงลำพัง ทุกก้าวเดินของเราอาจทิ้งร่องรอยไว้บนพื้นผิวของ Kepler 22b แต่รอยเท้านั้นจะอยู่ได้นานแค่ไหน หากไม่มีลมพัดผ่าน หากไม่มีฝนชะล้างบางทีรอยเท้าของเราอาจคงอยู่ไปอีกนับพันปีเป็นหลักฐานเล็กๆว่าครั้งหนึ่งมนุษย์จากดาวเคราะห์สีน้ำเงินเคยมาเยือนที่นี่ แต่หากมีบางสิ่งที่เคยอยู่ที่นี่ก่อนเราเล่า บางที พื้นผิวของ Kepler 22b อาจมีร่องรอยของสิ่งมีชีวิตที่เคยดำรงอยู่ หรืออาจเป็นโครงสร้างลึกลับที่เราไม่อาจเข้าใจรอยแกะสลักที่ไม่มีคำอธิบาย เส้นตรงที่คดเคี้ยวราวกับถูกออกแบบโดยใครบางคนบางสิ่งที่ดูเหมือนจะมีจุดประสงค์ แต่เรากลับไม่อาจล่วงรู้ มันเป็นเพียงปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ หรือเป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นโดยปัญญาอื่นที่ไม่ใช่มนุษย์ ในความเงียบงันของ Kepler 22b เราอาจรู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเราเอง ความรู้สึกที่ว่าเราไม่ได้เป็นเพียงนักสำรวจที่เดินทางมาไกล แต่เป็นเพียงเศษเสี้ยวเล็กๆในมหาสมุทรแห่งจักรวาล จักรวาลกว้างใหญ่เกินกว่าที่เราจะเข้าใจ และบางทีสิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เราค้นพบ อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของคำถามที่ไร้คำตอบ และบางที นั่นคือเสน่ห์ที่แท้จริงของการเดินทางในดินแดนที่ยังไม่มีใครเคยไปถึง หากเราเดินต่อไปไกลจากจุดเริ่มต้น สุดท้ายเราจะพบอะไร Kepler 22b ไม่มีแผนที่ ไม่มีเส้นแบ่งไม่มีจุดหมายปลายทางที่แน่ชัดเราอาจเดินทางเป็นวันเป็นเดือน หรือเป็นปีและทุกสิ่งรอบตัวก็ยังคงเงียบงันเช่นเดิมไม่มีเสียงของสัตว์ ไม่มีสายลมหวิดหวิวมีเพียงความกว้างใหญ่ที่ทอดยาวไปจนสุดสายตา บางครั้ง เราอาจมองเห็นเงาจางๆที่ปลายขอบฟ้าเงาของบางสิ่งที่ดูเหมือนจะเคลื่อนไหว แต่เมื่อเรากระพริบตามันก็เลือนหายไป เมื่อเราถูกห้อมล้อมด้วยดินแดนที่ไร้ขอบเขต จิตใจของเราก็เริ่มตั้งคำถามว่าสิ่งที่เราเห็นนั้นเป็นของจริง หรือเป็นเพียงภาพหลอนที่สมองของเราสร้างขึ้นมา ในโลกของเรา นักเดินทางที่ข้ามผ่านทะเลทรายกว้างใหญ่เคยเล่าว่าพวกเขาเห็นภาพลวงตา ที่เกิดจากแสงสะท้อนบนชั้นบรรยากาศอาจเป็นทะเลสาบที่ไม่มีอยู่จริง หรือเงาของเมืองที่ไม่เคยมีตัวตน บน Kepler 22b บางที เราอาจกำลังเผชิญกับสิ่งที่คล้ายกัน บางทีเราอาจเห็นโครงสร้างบางอย่างอยู่ไกลออกไปบางสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นซากเมืองร้าง หรือเสาหินสูงตระหง่านที่ถูกสร้างขึ้นโดยมือของใครบางคน เราเดินเข้าไปใกล้ แต่พอถึงที่หมายทุกอย่างกลับเป็นเพียงพื้นดินว่างเปล่า หาก Kepler 22b เคยมีสิ่งมีชีวิตพวกเขาหายไปไหน อาจเป็นไปได้ว่าดาวเคราะห์ดวงนี้เคยมีอารยธรรมรุ่งเรือง แต่กาลเวลาหรือบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าได้ลบล้างพวกเขาออกไป เหลือไว้เพียงเงาของอดีตที่เราพยายามจะไขปริศนา หรือบางที อารยธรรมเหล่านั้นอาจยังคงอยู่เพียงแต่ซ่อนตัวอยู่ในเงามืด ไม่ใช่ในรูปแบบที่เราคาดคิดไม่ใช่เมืองสูงตระหง่านหรือถนนที่ทอดยาว แต่เป็นบางสิ่งที่เรายังไม่มีความสามารถจะมองเห็น บางที พวกเขาอาจเฝ้าดูเราอยู่ เมื่อเรายืนอยู่ในความเงียบของ Kepler 22b บางที เราอาจได้ยินเสียงที่ไม่มีอยู่จริงเสียงที่แผ่วเบาราวกับกระซิบในสายลม แม้ว่าจะไม่มีสายลม มันเป็นเพียงเสียงของความคิดเราเอง หรือเป็นบางสิ่งที่พยายามสื่อสารกับเรา บางที Kepler 22b ไม่ได้เป็นเพียงดาวเคราะห์ที่ไร้ชีวิต หากแต่เป็นหนังสือที่รอให้มีคนมาเปิดอ่าน หน้ากระดาษของมันเต็มไปด้วยเรื่องราวของอดีต เสียงของมันกระซิบถึงสิ่งที่เคยเกิดขึ้นเพียงแต่เรายังไม่เข้าใจภาษาเหล่านั้น สุดท้ายแล้ว เราคงไม่อาจรู้คำตอบของทุกสิ่งที่เราพบเห็นบน Kepler 22b ดินแดนแห่งนี้อาจเป็นเพียงภาพสะท้อนของจักรวาลที่ยังไม่ถูกค้นพบ เป็นปริศนาที่ยิ่งเราเดินลึกเข้าไปก็ยิ่งมีคำถามเพิ่มขึ้นแทนที่จะได้คำตอบ หรือบางที นั่นอาจเป็นเสน่ห์ที่แท้จริงของมัน หากเราต้องจากไปและมองย้อนกลับมายัง Kepler 22b เป็นครั้งสุดท้าย เราจะจดจำมันอย่างไร มันอาจเป็นเพียงจุดหนึ่งในแผนที่ดวงดาว ดินแดนเงียบงันที่เราเคยเหยียบย่างหรือบางทีมันอาจเป็นสถานที่ที่ทำให้เราตั้งคำถามกับทุกสิ่งที่เราเคยรู้จัก ทุกสิ่งที่เราค้นพบบน Kepler 22b ไม่ได้ให้คำตอบที่แน่ชัด มีเพียงคำถามที่ก้องสะท้อนอยู่ในจิตใจ สิ่งที่เราเห็นเป็นเพียงปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ หรือเป็นร่องรอยของบางสิ่งที่ลึกลับกว่านั้น Kepler 22b เป็นเพียงดาวเคราะห์ธรรมดา หรือมันอาจมีความสำคัญต่อจักรวาลในแบบที่เรายังไม่เข้าใจ บางที เราอาจไม่มีวันได้รู้คำตอบ แต่บางที คำถามเหล่านี้เองคือสิ่งที่ทำให้การสำรวจจักรวาลมีความหมาย จักรวาลกว้างใหญ่เกินกว่าที่เราจะจินตนาการ Kepler 22b เป็นเพียงดาวเคราะห์หนึ่งในหมู่ดาวนับล้านล้านดวงที่รอให้เราค้นพบ บางที่อาจมีดินแดนอื่นที่ลึกลับยิ่งกว่านี้ บางที่อาจมีชีวิตอื่นที่เฝ้ามองเราจากระยะไกล แต่ไม่ว่าเราจะไปที่ใด ไม่ว่าเราจะค้นพบอะไรสิ่งหนึ่งที่แน่นอนก็คือการสำรวจจะไม่มีวันสิ้นสุด Kepler 22b อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น หากเราละสายตาจาก Kepler 22b และปล่อยให้มันค่อยๆจางหายไปในความมืดของอวกาศในที่สุดจะเหลือเพียงความเงียบ เสียงของจักรวาลไม่เคยดังเลยตั้งแต่ต้น มันเป็นเพียงคลื่นของความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นเป็นเสียงที่มนุษย์ยังไม่อาจเข้าใจ และบางที ความเงียบนี้อาจเป็นคำตอบของจักรวาลเอง